ลาบ ลาบแคนๆพี่น้อง เหนียวเหนียวครับผม กินกับยอดสะเดาครับผม อืม มามา ลาบแคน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 เนี่ย โอ้ย สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับผมมากินข้าวนำกันครับผม กับลาบงัวมื้อนี้ข้าวเหนียวฮ้อนๆหนึ่งใหม่ๆครับผม โอ้ยของเล่นลูก มาพี่น้อง มามามาแซ่บๆนำกันครับผม ลาบงัวแข็งๆ คนน่ะ ข้าวเหนียว ควันหุ่มๆ ฮ้อนคัก ซื้อลาบ ห้าสิบบาทเด้นี่ ร้านยายบ่ขาย เลยพากันเลาะมาทาง บ้านดง ได้อยู่บ้านดงครับผม อืม ยอดสะเดา บ้า ขมขนาด สไตล์การลาบของเราก็คือสไตล์งานแต่งงานกินดอง รสชาติ กลางๆ แต่ว่าลาบงัวงานแต่งเขาเจ้าสิซอยเป็นตอนๆ ตัวไหนเตรียมตัวไปเฮ็ดงานครับผม ฝนก็ครึมๆก็ยังสิตกนี่ล่ะพี่น้อง กินข้าวเฮ็ดงานเฮ็ดการ ไม่ทำก็ไม่มีกิน สู้ทุกคนล่ะพี่น้องก็สู้คือกันล่ะเนาะ บ่ว่าผู้ใด หาเพื่อปากเพื่อท้องมันนั่นล่ะ หาเพื่อลูกเพื่อครอบครัวทั้งนั้นล่ะเนาะพี่น้อง อือหือ มีน้อยก็ใช้น้อย อย่าฟุ่มเฟือย อย่าอวดอย่าโอ้ อย่าเป็นคนอวดคนโอ้ อวดโอ้นะ เคยเห็นดอกหวะ ซุ่มอวดซุ่มโอ้นี่เว้ย บ่แม่นว่าเห็นเขาขับรถคันโก้มา อืม ไปเฮ็ดหยังมาเนาะ คือมีเงินมีทองหั้นนะ แม่นอยู่ เขาก็ไปเฮ็ดงานนั่นล่ะ แต่ว่าจะไปอิจฉาเขา เขาก็ไปเฮ็ดงานหาเงินคือกันนั่นล่ะ ยามเฮ็ดบ่มีไผเห็น แม่นบ่ ยามเขาลำบากอะ ยามเขาประสบความสำเร็จพู้น จั่งมีคนเห็น ตอนที่เขาปากกัดตีนถีบอะ บ่มีไผเห็นดอก ตอนนี้เขาเมื่อยลำบาก อย่าเบิ่งคนตอนเขาสำเร็จแล้ว จงเบิ่งตอนที่เขากำลังสร้างเนื้อสร้างตัว ว่าเขาเหนื่อยแค่ไหนกว่าจะได้มาแต่ละสักบาท ลำบากแค่ไหน ข้าวเหนียวติดมือข่อย ตัวหน่อยบอกตัวเองเสมอเด้อ ผู้ใด มีรถ มีก่อนโลดว่าซั่น พอสิไปออกรุ่น ใหม่ กว่าเจ้าว่าซั่นคิดในใจนะ แต่ว่าบ่ได้ว่า เจ้ามีก่อนโลด ต่อไปรถเจ้าก็สิตกรุ่นก็สิมีตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่ขึ้นมาเรื่อย <laughs> แต่ว่าตอนนี้ เอาความพอดี พองาม อย่าเวอร์ กินก็กินพอดี กินแค่นอน อืมครับ ลาบ คุณแพรวากับเนเน่มาแล้ว มาจะซื้อน้ำแข็ง สิบเก้าแล้วตัวนี้ อืม อืมอิ่มแล้วพี่น้อง สวยแล้ว ไปก่อน เขาก็ติดมือ สวัสดีครับ อืม เรียกหอดมือ อืม ติดหอดขาหอดแข้ง